สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เจสกับพี่บอยนะคะ Jessy Folk กลับมาพบกันอีก
ครับ
ทุกครั้งเราก็จะมีเพลงเก่าๆ แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังใหม่ในสไตล์ของเราสองคน อย่างวันนี้ก็จะเป็นเพลงอมตะนิรันดร์กาลอีกเพลงหนึ่งชื่อว่าพรหมลิขิต เป็นเพลงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2496 นั่นกันเลยนะคะ เพลงนี้บรรเลงโดยวงของคุณครูเอื้อสุนทรสนาน วงสุนทราภรณ์เราคุณครูท่านที่แต่งเพลงนี้ก็คือคุณครูร้อยแก้วรักไทยท่านจะแต่งเนื้อร้องและที่แต่งทำนองก็คือคุณครูเวชสุนทรจามร ก็เลยคิดว่าอยากจะนำความไพเราะของเพลงมาเล่าให้ฟังกันในสไตล์ของเราสองคนที่ง่ายๆสบายๆผ่อนคลายลองฟังกันดูนะคะพรหมลิขิตในสไตล์ของ Jessy Folk 1 2 3 4 พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ ชรอยคงเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกมาพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบยิ่งรักยิ่งปานใด อยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอเพภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมาไม้ เฝ้าหลง พะวงไม่ไหวไม่นายกมล พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอปนทั้งยังดนเธอให้กับฉัน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอปนทั้งยังดนเธอให้ กับฉัน ฮ่า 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 พรหมลิขิตในสไตล์ของ
ครับ
Jessy Folk โอเคไหมคะ ฟังแล้วสบายๆกระดุกกระดิกผ่อนคลายนะ ก็ให้ทุกคนที่ได้พบใครต่อใคร แต่ละคนพบกันก็ให้เป็นพรหมลิขิตซึ่งกันและกันนะคะ แล้วยังไงก็ฝากติดตามเพลงของเราด้วย
ครับ
เรามีช่อง YouTube แล้วก็ลองไปดู ในเพจเราก็มีนะคะ เพจเราใช้ชื่อว่าSunny Jessy Folk นะคะ
ซันนี่
หรือว่าก็ตามเฟซของพี่เจสกับพี่บอยก็ได้นะ
ครับ
เราก็จะได้พบกันตลอดไปเป็นพรหมลิขิตระหว่างเราทุกคนเลย วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ